สวัสดีครับ วันนี้ Tatarr ก็มีเรื่องมาจะมาเล่าให้ฟังมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังเนาะ พอดีเป็นเรื่องของวัด ภูม่านฟ้ากับ ชาวกัมพูชาที่จะมาตรวจสอบเนาะบางท่านก็ยังไม่รู้นะว่า วัดภูม่านฟ้านี่คืออะไรทำไมกัมพูชามาเกี่ยวอะไรเนาะเดี๋ยวจะเล่าย่อๆให้ฟังว่า วัดภูม่านฟ้านี่ก็คือเป็นวัดที่อยู่ที่สร้างอยู่ที่จังหวัด อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์เนาะก็คือ สร้างใน ลักษณะเหมือนพระปรางสามยอดที่ลพบุรีแต่ว่าชาวกัมพูชาเขาคิดว่า เมืองไทยเนี่ยเป็นเลียนแบบ นครวัดของเขาเขาก็เลยจะมาตรวจสอบ ซึ่งจริงๆแล้วก็ น่าจะไม่มี เหตุผลอะไรที่มาตรวจสอบนะเพราะว่าปราสาทบ้านเราก็มีเยอะแยะมากมายที่ที่เราทราบวันนี้เนาะก็มีเยอะอยู่แต่ก็ก็มีดราม่ากันนะเนาะ ทีนี้ก็เลยมี ข่าวจากทางเพจ วัดภูม่านฟ้าเนาะ เขาก็เลย มี มีโพสต์ออกมาว่า ทางวัดภูม่านฟ้ายินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากกัมพูชาเนาะ ที่จะมาชมวัดในวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้ก็คือ พรุ่งนี้เนาะ แต่ก็ทางวัดไม่อนุญาตให้ เข้ามาบริเวณก่อสร้างเนื่องจากอาจเกิดอันตรายได้ และไม่อนุญาตให้ผู้ใดบินโดรนเนาะก็คือ หมดสิทธิ์บินโดรนแล้วก็หมดสิทธิ์ที่จะเข้าในพื้นที่เพราะว่าเกรงอันตรายว่างั้นเถอะ การถ่ายภาพมุมสูงก็ไม่ได้ ไม่ว่าจะกรณีใดๆจึงเรียนมา เพื่อทราบและ ขอความร่วมมือญาติโยมทุกๆท่านอันนี้ก็คือเป็น จากจากเพจของวัดภูม่านฟ้าเนาะ ที่ที่จะไม่ให้คนกัมพูชามาบินโดรนหรือว่าเข้าไปในพื้นที่ได้ก็คือดูข้างนอกได้ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้ก็คือแบบว่า คือมาดูมาตรวจสอบหลายครั้งแล้วว่ากันเถอะมาตรวจสอบกระทรวงวัฒนธรรมของกัมพูชาเขามาตรวจสอบแล้วก็คือแบบว่า เขาก็บอกว่าประเทศไทยวัดภูม่านฟ้าเนี่ย ก็คือไม่ได้เลียนแบบเนาะมาสองรอบแล้วก็บอกสองรอบแต่ ทางกัมพูชาเขาก็ เขาก็ไม่เชื่อเขาก็จะมาตรวจสอบตรวจสอบนี่ทั้งที่ว่าอันนี้เป็น เอาพูดง่ายๆก็คืออันนี้เป็น พื้นดินประเทศไทยเนาะเขาเขาไม่มีสิทธิ์มาตรวจสอบเนาะ แต่ว่าก็คืออันนี้ก็คืออ่านให้ฟังว่า เขาจะมาตรวจสอบภายในวันที่สามสิบเอ็ดนี้เนาะ เป็นเป็นพรุ่งนี้เนาะสามสิบเอ็ดพรุ่งนี้เป็นพรุ่งนี้ ก็คือก็จะมีคอมเมนต์ของชาวไทยเนาะเขาก็บอกว่า เห็นด้วยครับเห็นด้วยอย่างยิ่งครับอันนี้เป็นอันนี้เป็นเพจจาก จากเพจวัดภูม่านฟ้าเนาะอันนี้ อีกคนนึงก็จะบอกว่า คนไทยขอเป็นเจ้าภาพที่ดี ร่วมแรงร่วมใจกันไปต้อนรับเยอะๆนะครับเออนี่ ต่อมาก็จะเป็นคอมเมนต์ว่า เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งและขอให้เป็นกำลังใจให้ทางวัดสร้างเสร็จไวๆอะไรประมาณนี้เนาะจริงๆคอมเมนต์นี่มีเยอะมากเลยท่านผู้ชมคอมเมนต์มีเยอะมากแต่ว่า ก็พยายามจะเลือกเอาที่มันสำคัญสำคัญมาเนาะถ้าท่านใดอยากเข้าไปดูก็เข้าไปดูในเพจ วัดภูม่านฟ้านะ วัดภูม่านฟ้าพญา พญาช้างร้องเนาะเออเดี๋ยวเข้าไปดูได้จะมีคอมเมนต์ประมาณนี้แหละ คอมเมนต์ต่อไปก็จะเป็นว่า แสดงจุดยืนได้ดีเยี่ยมค่ะประมาณนี้เนาะ ต่อไปก็จะบอกว่า ต้องแบบนี้ครับขอบคุณทางวัดที่ยืนหยัดและ แกร่งกล้าเนาะ อืม อ่าคอมเมนต์สุดท้ายที่ที่คัดมาวันนี้ก็จะเป็นว่า อย่ายอมให้มากดขี่ข่มเหงศักดิ์ศรีของคนไทย เรา ในบ้านพวกเราอะไรประมาณนี้เนาะอืมก็คืออย่ามา กดขี่ข่มเหงศักดิ์ศรีของคนไทยในบ้านของเราเองอะไรประมาณนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็นคอมเมนต์ของ เอ่อในเพจวัดภูม่านฟ้านะท่านใดอยากเข้าไปดูเข้าไปดูได้นะก็คือ ก็คือบางท่านก็บอกว่าสะใจอะไรประมาณนี้ที่ว่า <laughs> ชาวกัมพูชามาตรวจสอบแล้วก็ มาตรวจสอบแล้วคือคือทางการเขามาตรวจสอบแล้วก็ไม่เขาก็บอกว่า บอกประชาชนแล้วว่าไม่ ไม่มีอะไรก็คือ ทางไทยเนี่ยไม่ได้ก๊อปปี้เนาะไม่ได้ก๊อปปี้นครวัดเลยประมาณนี้แต่เขาก็ไม่ยอมกันก็ไม่รู้จะว่าไงเนาะก็ท่านใดมีคอมเมนต์อะไรก็เข้ามาเข้ามาคอมเมนต์ในช่อง Tatarr พาเที่ยวได้นะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่อง Tatarr พาเที่ยวมาโดยตลอดเนาะช่องน้อยๆของ Tatarr พาเที่ยวขอให้ทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม Tatarr พาเที่ยวมาโดยตลอดนะครับขอให้ท่านมีความสุขมากๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับวันนี้ต้องใส่แว่นหน่อยเพราะมองไม่เห็น ตัวหนังสือที่จดไว้มองไม่เห็นต้องต้องใส่แว่น ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะ <laughs> จำได้ไหมเนี่ย สวัสดีทุกทุกท่านครับบ๊ายบาย